ผู้บ่ววาสิงคโปร์ก่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วภายในเวลาบ20ปีและในวาแห่ซ้าของพวกเขาทุกสีที่เราเห็นโบเมเพียงการสลื่อสลอนแต่คืนบวงเฮียด้านเมือสริยัที่ซ่ออยู่ในแลนด์มาร์คระดับโลกสกยายาดเป็นจุดทรงวิวโบาอาคาที่จําบ้านเป็นเพื่อนที่ลอยอยู่กลางอากาศและแน,น่นอนว่าจุดเด่นเส้นสปเปอร์ทรีที่โบแม่เพียงการสดาแสงไฟสวยงาม พอขึ้นมาอยู่เทนะินน่ะมาบรรยากาศเปลี่ยนไปอีกนดวดนึง่งแต่นี่คือต้นตแบบคนส่วนในอนาคตที่ผลีตไฟฟ้าได้เองจริงๆสสบายดีเพื่อ,อสวัสดีทุกคนเมื่อนี้ค่อยตัดสิใจกับไปกินอาหารเช้าที่ตลาดเก่าที่ไปกินเมื่อวานเฟิร์นที่นั่งแทบและราคาก็บ่ได้แพงเซิร์นมาหมดโซ่สำหรับคนที่ไปเที่ยวเบตอย่าไปอย่างงดเลยแหละ ระหว่างทานที่เฮายานไปเฮาได้เหตุว่ามุนี่มีลบหลายแล้วคนยาวก็ไหลกว่าปกติบูฮู้ผู้คนเตียนตัวเดินทาาไปใส่เสอ้อมังก็เตดตานจัดเมื่อวานและถนนที่นี่เบิรนสะอาดบูมีขินยื่อนในการที่สัตว์นี่จะเป็นเบียดที่ดีให้เฮาเลยแหละแต่เบอร์คือตลาดปีกัดหมอกโคก็บ่ไหลขึ้นเมื่อวานแม้แต่ห้าเฟิร์นที่เฮากินเมื่อวานก็ปิดบ่ฮู้ว่ามอนี่เป็นวันหยุดคนที่นี่บอก แต่ยังดีที่มีสอสางห้าที่จะเปิดไข่ปวดตีและคนได้ฝันท่อไว้ที่นี่แหละสำหรับเซาเ่ยคอยเลือกกินข้าวมูลตุ้นส่วนเพื่อนนกกินต่างอาหารบ้างเกิดของขาเชิญมาค่ะคกัดเฟิร์เส้นใหญ่บางหาวแต่ค่อยบุหูเอ่เมนูอย่างทัามโมในนี้ราคา500ดอลลาร์สิงคโปร์ถือว่าเป็นราคาที่โบเล่แพงเกินไปและก่อออกไปเที่ยวสินเล่นที่บรูน่นั่งคือการเสื่อมถลมที่นี่ เพราะเป็นราคาที่เทื่ยที่สุดในที่นี่แล้วล่ะแม้แล้วมือบาค่อยตัดสิใจไปมาลีนาผะ แต่ฝนตบเลยขึ้นไปโบได้ด่าน้าค่อยซื้อปิ้นไวตแต่เตือนเมื่อวานในราคา3 5 5ดอลลาร์สิงคโปร์ที่นี่มีหน้าท่องเที่ยวหลายหลายที่ขึ้นไปเบิร์นวิวที่สวยงามสามารถเบิร์นเห็นได้360องศาเลยแหละการจัดระเบียบของพนักง,งานที่นี่อย่าดีเลยแหละบบให้ลักคิวในกางเข้าลิท์พอลิทนั้นสามารถเข้าได้เธอรัะ10เธอสิเท่านั้นขอคคัง เมื่อค่อยขึ้นมาสังหารสิหกแล้วว่าอย่างบุออกได้แหละตาจากที่เฮาเบื่อมันจากด้านล่างและง่งงำกว่าที่เฮาคิดขึ้นอยู่ในความฝันที่บุอาเป็นจริงได้แล้วแหละอาคารของแฮนมารีน่านเบนไปกอดด้วยสามตากที่เสื่อมต่อด้วยสกายพาร์ตตามที่เฮาเห็นจากด้านล่างเนี่ย เพ่อเป็นอง์แห่ที่ดีที่สุดในที่นี่เลยแหละหาเจาเบิร์นด้วยผ่านสายตาอจาจจะมุ่งมาแต่โบสามารถเบิร์นเห็นคุณค่าของมาได้แม้แล้วนี่เป็น,น,นถึงที่โลนถือในก,การก่อสร้างเป็นอดัมแห่งของลกและการออกแบบด้วยผู้เชี่ยวชาญและเป็นคนที่มีความกล้าหาญเพราะโบมีแผนที่จะมุ่งมาในความกล้าหาญนี้นอกจากตัวอาคารแล้วสิ่งที่โดดเด่นกว่านั้นคือสกายพัคหรือเหือลอยอยู่บนฟ้าที่สามารถเบิร์นเห็นได้จากทั่วทุกมุมในเมืองสิงคโปร์ กว่าจะก่อนสร้างแล้วสระบูน้ำต้อใสกับมากอ่อนหลายเพียงใด้เหาบสสามารถห้ได้เลยและใส้สัน้นสีมุกที่ดีว่าอาคารนั้นยังมีโฮงแฮนคาสิโนและประกอบด้วยของการต่างๆนอกจากนี้สถานที่นี้เป็นสถานที่ระดับโลกในการอนวรักษ์สัดวที่ทัดสมัยส่วนภัยที่จะไปสัมผัสสระว่ายน้ําที่ลอยอยู่บนฟันั้นต้องเป็นลูกค้าทางโฮงแฮนเท่าน,น,นั้นที่สามารถเข้าไปได้ความเหมาะสมนี้นนนก็คือมาเบินวิวที่อลังการแห่งนี้ขอแนะนําให้มาในตอนเช้าหรือตอนเย็น พราะสภาพอากาศที่นี่โหค้าดิเปรห้องและสภาพอากาศที่นี่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนอกจากนี้ที่นี่ยังกำหนดเวลาในการขึ้นโซนเขาสามารถอยู่ที่นี่ได้เพียงสองส่วงต่ตอคันเท่านั้นในเวลาสิบสองโมงเขาได้ไปเที่ยวสวนสกายพาร์คบนสงังห้าสิบหกและยังมีเวลาอีกหลายส่วโมงก่อนจะมาหอกาแสันดงวางแหนซ่าในตอนจิตดันนะันค่อยจิ้อพกเหตุผลที่จะเข้าไปคาสิโน พอที่นั่งมีเครื่องดื่มดักหลายแบบฟรีและมีต่างให้เฮาหนางเล่นเแบบดี๋ยวประจํากเวลาและเวลาผ่านไปก็อย่าวดไหยห้าโซโมเคลื่นผ่านไปในส่วบผิดในเวลานี้ฝุ่นโซในห้าสปัสิคังเพิ่มขึ้นอย่าลดเลยโดยเฉพาะยานยีงง่ยที่ใกล้ไส่ฝันพาอที่นั่งมีนั่นจอขนาดใหญ่ที่ถททอดศขอสถานที่จากงานและโตหน้าสถานที่จากงานหลกักขอนบืนถ้ามีอีกอย่างพิเศษเกี่ยวกับการจุกเัาสามารถเบิกเห็นได้อย่าสันจึงยิ่งขึ้นประตูหลักของห้าสปัสิคังกิิ และผู้คนตจำนวนหลักๆความสามารเข้ามาได้โปรไฟล์มาตั้งแต่เศร้านี่แหละเพื่อแต่พอดีเป็นงานเล่นอยู่อันสปิมอร์ี่เบิดมือเลยมาบทานปวดซีมอห์นมั้งจะนี่แหละสาธี่เห็นนี่แหละเพื่อนนะ่ข้าเจ้ามาจบผู้ที่มุดเลยในเวลาห้าโมงเย็นเสียงปืนใหญ่ก็ดังขึ้นแล้วควันสีขาวลอยขึ้นบนอยู่อัน จากนั้นน้าดำน้ำกองทัพกระโดดลงไปอย่างรวดจับระดับความสูงของความโคต มีเหืองก่อนทั้งอีกห้าหลักที่ยังอยู่เลยนะแต่นักเสียงใดที่อุปกรณ์การถ่ายคองเทาบ่สามารถถ่ายได้ให้คนพูการแสดงก่อนหน้านี้ค่อยบรได้เกี่ยวค่อยอย่างกับโอกาสจัดต่าที่ขนาดใหญ่ด่านนั้นสำหรับค่อยสนใจพฤติกรรมของผู้ชมในสนามหลายกว่าการแสดงชาวสิงคโปร์หลายคนใส่เสื้อสีแดงพราะนี่เป็นศิลปะขออถูกประจำซ่าของพวกเขาและค่อยคิดว่าพวกเขาเอาตามาจอสถานที่ไว้ตั้งแต่ใบสอบมด พอเมื่อค่อยมาหอที่นี่ค่อยบ่สามารถเข้าใกล้หวัวได้อีกต่อไปแต่เมื่อจำนวนคนเพิ่มขึ้นบาโคามมานสายเต็มนตอกาใกล้ซิยามบีเข้าไปโดยบุคลนึ้ยเริดสายตาของผู้คนที่มันจอดสถาตที่นี้ไว้ตั้แต่บ่ายสองโมงและพยายามบีเข้าไปเรื่อยๆลานจัดยืนอยู่เป็นเวลาหนึ่งชัง่วโมงคอยต้องการนั่นงรอและเบอร์การถ่ยทอนสดของโพสต์เพื่อเบอร์พิธีการจัขึ้นในสถานที่หลัก จนกระทั่งเวลาหกโมงขึ้นมีเสียงจากฝุ่น่มดังขึ้นปรากฏว่าฮเฮลิคอปเตอร์บินอยู่บนเหนือจัดสรอึกด,ด้วยทูประจันทร์ซจากนั้นเครื่องบีลบก็บีผากไปโดยเสียงที่ดานไปทั่วเขา,ายืนอยู่คนนองเป็นเวลาเกือบสองชั่วโมงและต้องกลับไปที่ห้าสรรพสิค้าเพื่อเข้าห้องน,น้ำ เล่นหน้าพักได้สักพักจะต้องกลับไปเบิงการจุบผู้คนนี่แต่คนจะนวยหลายเกินไปและสิทธิแยกว่านันมีคนอยากเข้าไปในหา้างและมีคนอยากออกไปข้างนอกผู้คมุ่งหน้าบินตัวม,ม,มันจมหมบก็สามารถยัง,งตำรวจได้ผิดทางเข้าและทางออกของหาอง้างสงขาและเฮาก็ติงคันอยู่ในไปทางนี้แหละทุกค้อแหกันมาที่นี่เพราะหัวมาสร้างเกินไปบ่เห็นเลยว่าที่นี่บ่มีทางในเวในลานี้และยังคนได้เห็นจุบผู้อีกครัน้นนากว่าสามสิบที เมื่อทุกโควานโทรศัพท์ลงและยาไปทั่วทุกมุมค่อยเลยกระวงราลาจ,จะจบโลกาสดเด็แล้วทุกเฝ้าขึ้นโลไฟตได้เดี และอาจจะเอกอาอะไรเกิดไปแดี๋วนะค่อยจึงตัดสินใจที่จะออกไปในเวลานี้ค่อยใกล้จะ้องแฮดแล้วเบอร์ขึ้นน่าจะจบงานเสลสลอบว่าแห็ดซาแล้วล่ะเฮขับบัวของน,นยุรปมตีผ่านไปอ๋อรู้แล้วโมวันร้องเพลงที่นั่นไม่ใช่พวกเขาเอาออกไปที่นี่หรอใช่ เขาหน้าที่นี่นะปุรุน่าไอ้นี่นะนี่สีขาวๆนี่ม่ใช่เขาไปแล้วรู้ได้ยังไงไม่ใช่เ้เขาอยู่อันนี่อยู่นี่เหนอันนี้ไม่ใช่แล้วหงเฮนี้เบื่อคืนทาเลือดที่ดีในการประหยัดค่าใช้จ่ายอีล่าดับหนึ่งแต่เบิร์นจะาะพ้าห้องแล้วค่อยก็แอบผิดหวัง เมื่อคือค่อยบสมานอนหลับได้เลยแหละเพราะกูคนจำนวนหนึ่งบนหยอ์ฟันและออกเต็ยนใจบุหู้เกณฑ์ใจคนที่นอนข้า,ขาบอกก่อนนะว่านี่เป็นหงแฮนอนรวมกันมีั้หมกเกิดสิทียงนอนเลยแหละแม้แต่นพนักงานก็บุมิเพยอยู่น่านปคืนที่แย่ยที่สุดแล้วล่ละและพวกค่อยนอนที่นี่ทั้งหมดสี่คืนแต่บุมิการมาทำความสะอาดแม้แต่ผ้าเส้นตัวยังบุปีให้เลยพังโหนผ้าเส้นตัวเมนไปหมดบง่งครั้งค่อยกดแอร์คิดนี่น้าบอหงแฮราคาห้าสิบห้าดอลลาร์ แต่บาประเทศระดัห้า5ิบดอลลาร์ได้ห้องห้องวีไีเลยแหละถ้าภคยมาเที่ยวทีน่นี่ในงบประหยัดคือค่อยสิบแรกขวดเบิร์นให้ดีๆที่สุดนั่นคือผงมแพนห่านเจาไปผิดโบตานอย่างกันกันตดตนนรถ ที่เฮ้ายาพามไปกำลังก้าน,น้ำเป็นพื้นที่สิงเขียวเล่ากับตาที่มีควมสแต่นี่คือส่วนที่ผู้คนสามารถเข้าออกได้ตลอด24ชั่วโมงแต่สิ่งที่เขาตั้งใจมาน,น้นมีใบเดบมายับที่อยู่ท่ากลางปากจิตโบว์วาสิเทวุกมูดันก็สวยไปหมดเล็ดยาบดิสเสียค่าเข้าโซลสถานที่นี้เลยเว้นแต่ว่าถ้าเจ้าขึ้นไปขางบนเพื่อนที่จะไปเบิร์นวิวจากมุมสูงเท่านั้น แม่แล้วหลักไว้ก่อนนักซื้อปิ้งเพื่อขึ้นไปเบือนจมูนสูงในราคา14ดอลลาร์10ปอนควรหลาดลายใสพันอ่อนด้วยดอกไม้สีเขียวในอาคารที่สั้นจัดสิมมังที่มีความทันสมัยภายในสปอนทีเหล่านี้เฮจัดเลนและสิมมังดังนั้นระดับความปลอดภัยเป็นสิสาคัญดับบนสู่คอร์ลิทคืนทานยาสะพายลอยฟ้าเงาประมาณ1 2 8เมตรพอมายาเด็กมีอยู่ขนาเโคคดิบอย่างเล่นยามผ่าโต๊ะไม้ห้ามโต๊ะเลยแหละเจ้าหน้าที่ยังแนะนำอินว่า เมื่อขึ้นไปตำานบนโบกควนไส้ล้มเพื่อกันแดดและจำกัดเวลาในการเข้า,ขาสซนบากเกิน15นาทีคิวทับบริกวั่งไก่เท่าสะไกผัานด่านนั้นเฮาบอสามาเอาสอนอย่างนาเบยนเที่กันได้ควรสวยงามโคลันยาเล่นได้อารกคนเตตต่างกันไปการขึ้นไปสปูลชวีสูงที่สุดเมื่อาจำคุ้มค่าหลายกว่าถ้าเจ้าเคยขึ้นไปเยี่ยนส,สถสนที่นั้นก็สามารถแบ,บ่งปานประสบการณ์ของเจ้าให้ค่อยฟังได้สปูลชวยเหล่านี้บบเพียงแต่เสือบวกงามเท่านั้นแต่ยนงสวยใน,นการเก็บน้ำฝน เพื่อผลิตไฟฟ้า,ฟาเสีอาทิตย์เล็กเฮตนาทีเป็นท่าระบายอากาศสำหรับโดนดอกไม้ปักแม่สามารถเปลี่ยนพลังงานเสียอาทิตย์ที่ส,ส,สับสโในไอโซนกำลังให้ใกลายเป็นการสแดสดงแสงสีในย่ค่ํำคือได้แต่ค่อยบอกว่าเธอเรื่องเหล่านี้เลยพอค่อยเองก็เสียนใจที่ผู้ข้อโมูลซาเกิดไปบราได้ไปเห็นแสงสีเหล่านั้นเหตเต็ยู้สวยงามที่ขู่อุพ์ไว้นั่นแหละ